สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคน อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาวางแผนกันหน่อย วางแผนให้รถดำถอยไปเสียบรออีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ สมมติว่ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะให้จานโอถอยไปเสียเอ่อไปเสียบอยู่ใกล้ๆตรงนั้นครับ จะได้ไม่ต้องรอให้ อ่าเล็กสจวตออกมาไกล ถอยไปแย่รอข้างๆเลย อ่า นี่จานโอถอยไปแล้ว เพราะว่าถ้าจานโอจอดรออยู่นี่ กว่าจะเล็กสจวตจะขับมาจะว่าจะเตลิดนี่ มันต้องรอเวลาครับ อันนี้ถอยไปแย่รอเลยใกล้ๆเลย เล็กสจวตออกมาปุ๊บ จานโอถอยไปเสียบไปเลย เพื่อเป็นการไม่ให้รถแมคโครจอดรอนานครับ มันจะไวกันครับ เพราะว่าทางมันสวนกันได้อยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม นี่ ถ้าตักแบบนี้นะครับ งานมันก็จะเดินเร็ว ฝั่งนู้น ไอโม่กับฮิตาชิลงลุยน้ำแล้วครับ ลงไปเกียร์ข้างล่างแล้ว โอ้โห จัดออดจัดหนักเหลือเกินครับ จัดหนักจัดเต็ม นี่เห็นไหม นี่ครับประมาณนี้เลย โอ้ โอ้ ถ้าใส่รุ่นนี้แต่แรกนะ หมดไปนานแล้วดินนี่ เบาๆเล็กเบาๆเบาๆเบา สายแบกครับ สายแบกสายลุยไม่คุยให้เสียเวลา <laughs> เอ้า ทอทง ไหนว่าขับรถเจ้าม้าขาวมาวิ่งอ่ะ รถคันนี้หน้าคลัตช์คอมแอร์เสียครับ ต้องเปลี่ยน ทีนี้ เอ่อไปให้ช่างสั่งมาเรียบร้อยเลยครับ เพราะว่าติดปีใหม่ครับ ต้องไปสั่งไว้ ทอทงขับแบบนี้ไม่มีแอร์นะเนี่ย ตอนแรกว่าจะให้ขับเจ้าม้าขาว ทอทงบอกว่าไม่เป็นไรครับ วันนี้อากาศไม่ร้อน ขับได้ครับ นี่สู้งานครับ สู้งานสุดจัดเลยครับ พอดีเลยวันนี้ลมเย็นเห็นไหม ลมเย็นสบายหน่อย ทอทงว่าสู้ได้ครับวันนี้ นี่ฝั่งโน้นเล่นน้ำสบายเลย เออ จัดอดจ้วงเอาจ้วงเอา วันนี้อาจารย์ออดสงสัยเร่งเครื่อง น่าจะเร่งเต็มสูบครับ เพราะว่าเร่งครับ เร่งงานแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้ว ต้องเอาให้เต็มที่ครับ อึ๊บ โอ้ยังไม่พอครับยังไม่พอ โอ้ฝั่งโน้นเดิน เขี่ยดินสบายเลยครับ มาดูว่า วันนี้จัดหนักจัดเต็มแค่ไหน โอ้ แจ๋ว ใส่ข้างหน้าอีกตักหนึ่งได้อยู่ เสมอจงอางเลย หมอตาลดันไม่ทันแน่เลยถ้าเทไม่ถึงอ่ะ ถ้าถอยไม่ถึงนะ เสียบเลยเล็กถอยเสียบเลย ไปไล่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  ถอยเลยถอยเลย ยาวเลยยาวเลย ถอยเลยเล็กถอยเลย มันหลบกันได้อยู่ โอ้ คงสับสองเลยโอ้ โอ้ โอ้ เบาทงเบา ทงเบา แหนบหักไปสองเส้นแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> แหนบตัวช่วยหักครับสองเส้นแล้วททง ยังไม่ได้เปลี่ยนให้เลย โอ้โห ลึกมากเลยระดับเนี่ย ดูอ่ะ โอ้ดินนี้นี่ถ้าให้เอาออกขายนี่ บ่อึดเลยคนจะซื้อนี่ สบายเลยแหละ วิ่งไม่ไกลหมู่บ้านด้วย ระยะทางประมาณสามกิโลเอง เข้าในหมู่บ้านนะ ยิ่งใส่เยอะๆอย่างนี้ด้วยนะ โอ้ สบายคักเลยครับ พออึดสิคนสิเอา โอ้สองคันนั่นไหม สบายคักแท้ วันนี้ลงไปเล่นน้ำหน่อยนะ จานโอเร็วๆหน่อย เลขที่จวดจะเต็มแล้วนี่ โอ้ บางฝุ่นโดนก้อนดินเบี้ยวมาเลยนั่น บางฝุ่นหลังซ้ายมือเห็นไหม ไปหมดเลยครับ จานโอบอกว่าจะถอดบางฝุ่นนี่ออกแล้วไม่ไหวครับไม่ไหว ฝุ่นเยอะจัด ไม่ไหวเลย บอกว่าไม่เอาแล้วฝุ่นมันเยอะจัด จะรอแค่ไหนก็ไม่เอา ไอ้ ร็อกกี้อินดี้ โอ้จานออดไหม แน่นอนมากเลยครับ ตักดินแห้งโรยเลย เซฟคนขับรถดำไม่ต้องแซะดินเยอะครับ ยืนอยู่นี่ยังได้ยินเสียงรถไถหมอตาลเลยอ่ะ ปาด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  เหยียบกระจาย โอ้ เออ ใส่แล้ว ใส่จากข้างหลังแล้วก็ดันใส่ดันใส่ดันครับดินแน่นแน่นอน เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมันดีกว่าครับ เสียเวลา ไปเอาน้ำมันให้รถก่อน ต้องไปทำธุระต่อด้วยวันนี้โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน เมื่อวานไม่มีคลิปให้ดูเลย ก็วันนี้เราก็ ทำงานวันสุดท้ายครับวันนี้ เอาให้มันเต็มที่ครับ หลังปีใหม่นี่รู้สึกว่าจะมีงาน ขุดโคกหนองนาครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเอาเอกสารไป ยื่นทางเจ้าหน้าที่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กรมพัฒนาที่ดินบ่ เอาเอกสารไปยื่นครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับผม